หินสีดำมีลักษณะคล้ายหินชั้นที่เห็นนี้อาจจะดูไม่แตกต่างจากก้อนหินทั่วไปนัก หากแต่น้อยคนที่จะรู้ว่ามีพลังงานอันล้ำค่าซ่อนเร้นอยู่ภายในนั่นก็คือน้ำมัน หินน้ำมันเกิดขึ้นจากการทับถมกันนานนับล้านปีของซากพืชซากสัตว์และเศษหินดินทรายต่างๆซึ่งแปลสภาพเป็นสารคีโรเจนและสารนี้เมื่อได้รับความร้อนในระดับหนึ่งจะสลายตัวเป็นน้ำมัน วิกฤตการณ์ราคาน้ำมันสูงที่เกิดผลกระทบขึ้นทั่วโลกเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2516 ทำให้ประเทศไทยได้ตื่นตัวในการเสาะหาแหล่งพลังงานอื่นๆมาทดแทน ด้วยแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นแบบอย่างในการนำพลังงานธรรมชาติรูปแบบต่างๆมาใช้ประโยชน์การสำรวจหาแหล่งพลังงานทดแทนในช่วงภาวะนั้นจึงมุ่งไปที่การขุดเจาะหินน้ำมันซึ่งเป็นพลังงานจากใต้พื้นดินณ บ้านห้วยกะโหลก อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก แหล่งหินน้ำมันคุณภาพดีที่กรมทรัพยากรธรณีทำการสำรวจตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 โดยศึกษาคุณภาพและปริมาณหินน้ำมันเพื่อนำมาวิเคราะห์และทดลองสกัดเป็นน้ำมันหิน และในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2523 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเริ่มสำรวจหินน้ำมันเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ที่จะนำหินน้ำมันมาสกัดเป็นเชื้อเพลิงสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้า หากแต่ผลการวิเคราะห์ของทั้งสองหน่วยงานแสดงให้เห็นตรงกันว่าการผลิตน้ำมันดิบจากหินน้ำมันในช่วงเวลานั้นยังไม่คุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับเชื้อเพลิงประเภทอื่นการสำรวจจึงชะลอลง เดือนสิงหาคม 2539 กรมทรัพยากรธรณีเริ่มทำการสำรวจหินน้ำมันอีกครั้งที่บ้านห้วยกะโหลก โดยศึกษาโครงสร้างของชั้นหินและขุดเจาะหินตัวอย่างเพื่อนำไปวิเคราะห์หาปริมาณน้ำมันและสารประกอบประเภทอื่นที่จะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคต สายน้ำที่พุ่งทะยานสูงเสียดฟ้านี้เป็นทรัพยากรธรรมชาติจากใต้พื้นพิภพที่ถูกนำมาสรรสร้างให้เกิดเป็นพลังงานทดแทนอันล้ำค่าอีกประเภทหนึ่ง และนี่คือโรงไฟฟ้าสาธิตพลังความร้อนใต้พิภพระบบ2วงจรแห่งแรกของเอเชียอาคเนย์ตั้งอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งนำพลังความร้อนใต้พิภพหรือน้ำพุร้อนมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยดำเนินการจัดตั้งโรงไฟฟ้าระบบ2วงจรขึ้นซึ่งหมายถึงโรงไฟฟ้าที่ผลิตไฟฟ้าจากกระบวนการผลิต2ขั้นตอน คือนำความร้อนจากน้ำพุร้อนไปต้มสารเคมีกระทั่งเดือดเป็นไอ ขั้นตอนต่อไปจึงเอาไอนั้นไปหมุนกังหันเพื่อขับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้าจำหน่ายเข้าระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไม่เพียงแค่ประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าเท่านั้นโรงไฟฟ้าที่นี่ยังร่วมมือกับสถานีทดลองพืชสวนฝางนำน้ำร้อนที่ออกจากโรงไฟฟ้าไปผ่านขั้นตอนสำหรับการอบแห้งและการทำความเย็นเพื่อถนอมพืชผลทางการเกษตรช่วยเหลือเกษตรกรในอำเภอฝาง ด้วยพระราชวินิจฉัยที่ละเอียดลึกซึ้งแห่งองค์พระมหากษัตริย์ ซึ่งเปรียบดังแสงชี้นำทางให้ทุกคนได้ตระหนักถึงคุณค่าของพลังงานธรรมชาติ พลังงานใต้พิภพจึงกลายเป็นพลังงานทดแทนที่จะถูกสรรสร้างคุณประโยชน์ให้เพิ่มพูนต่อไป